น้อยแสงหมดแรงสู้ไหว
แล้วเราจะเสร็จก่อนเที่ยงไหมเนี่ย
สู้ไม่ไหว
ฮะ ไม่แล้วพี่จะเคลียร์พี่จะไปยังไงพี่จะทำยังไง ตกลงเนี่ยคุณนุ้ยเคลียร์ให้พี่หน่อยพี่จะต้องเอาไป
เขาไม่รักไม่รักหรอกคน อย่างเรา
โอ้โห อุ้ย
มีใครเขา
เขาได้ออกโทรทัศน์เว้ย
ที่เธอต้อง การ เรามันน้อยบุญวาสนา
มีการมาร้องเพลงด้วยนะโอ้โหดีว่ะ
ไม่มีใครมาจะไปแข่งขัน เขาชนะขาดลอยอย่างนั้น จะให้เธอหันมองเราได้ไง ครับเขาคือไปกับเสียงเพลงนะครับ พริกเหลืองอินโดนะครับเก็บวันที่ 15 นะครับตุลาคมพ.ศ. 2564 นะครับของแปลงคุณพี่
จันทอง
อะไรนะ
จันทอง
พี่จันทองนะครับพี่สาวของเรานั่นแหละครับนี่คือ
ลำค่ะนะ อย่าลำไม่ติดเลย
สามีนะครับ
เป็นเพื่อนสามีค่ะ
<laughs> ปลอมไปก่อนปลอมไปก่อน <laughs> เก็บยากไหมครับพริกเหลืองอินโด
โอ้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากไม่ยาก
ล่ะ
มวนดีค่ะ เก็บมวนดี
นี่ไงครับการเก็บพริกเหลืองอินโดนะครับ ติดตามนะครับทางช่อง YouTube พิมพ์คำว่าพริกเหลืองอินโดนะครับจะรู้วิธีการเก็บพริกเหลืองอินโดนะครับแบบไหนเก็บเหลืองแดงส้มนะครับ เห็นไหมครับ เหลืองแดงส้มนะครับเก็บไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าที่ง่ายๆก็คือฟันต้นแล้วกลับไปเก็บบ้านประมาณนั้นนะครับ
ง่ายจริง
ง่ายจริง
หมั่นไส้นะครับมันดกมากเลย นี่ขนาดเก็บไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย่องไปดูทางโน้นนะครับยังไม่เก็บเดี๋ยวขออนุญาตไปทางโน้นหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
เอาต้นนั้นก็ได้
ค่ะ
นี่ครับ มันอ้อนซ่อนเนาะภาษาอีสานบอกอ้อนซ่อนบ่ มันอ้อนซ่อนนะครับ สุดยอดแล้วครับ
อ๋อใช้ไฟร้อนๆแล้วก็จิ้มลงไป ให้มันทั่วถึงเลยเหรอ
ต้นนี้เลี่ยดินเลยเนาะ ป๊อด โอ้โห รู้ทั้งรู้ ดกตาล่ำ